ข้าพเจ้าและตัวของข้าพเจ้าให้มีโชคมีทรัพย์ด้วยเถิดสาธุ อิราชาคตาราสาติหังจันโตโรทินังปิสัมละโลโพสัตตโพโสมานากเรตาโท ปาสัมสัมวิสเทภาคพุทธปันธุธรรมคาวทโน อามามวาอวิสุสานุสาติ นะโมเมสัพพเทวนังสัพพคาลหาจาเทวนังสุริยันจาปมุญจาทาสสิภุมโมจาเทวนังอุโทลาภาภวิสติชิโวสุกโรจา มหาลาภังโสโรราหุเกจามหาลาภังสัพพพยังเวนาสันโตสัพพทุกขังเวนาสันโตปาลายันโต สัมภตาเอเตนะมังคลาเตเชนะสัพพโสทิภวันตุเต
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ สาธ
รอสักครู่นะครับ
ุ
FC ผู้ที่อยู่ทางบ้านนะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามานาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุปินังอคันตังพุทธานุภาเวนะเวนาสเมนตุ
เอาไม่ว่า
ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามานาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุปินังอคันตังธัมมานุภาเวนะเวนาสเมนตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามานาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุปินังอคันตังสังฆานุภาเวนะเวนาสเมนตุ สัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันอีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันอีกทั้งเจ้าคุณนายคุณพร้อมทั้งเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดสา
เป็นมังกรพันปีนะคะ เนื้อสำริดค่ะ
สาธ
ธุ
สาธุุ
อิมินาบุญญากเมนะอุปชยา ปุนุตรังอัญจาริยุปังการาจา มาตาปิตาจายาตากปิยามามังสุริโยจันทิมา ราชากุณาวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจา โลกาปาลาจาเทวตายาโมมิตามนุสาจา มานาตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีงนตุบุญญาณิปกาตานิเม สุขังจาติเวทันเตนตุเกปังปะเปทาโวมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจา กิปะหังสุลาเพเจวาตันหูปาทานาเชทานังเยสันทาเนหินาธรรมายาวานิพามามังนาสันตุสัพพทาเยวายาทาชาโตภาเวภเว โอชุจิตังสติปัญญาลัตเลโควินินัมเมนามาลาลา ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เทิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ผลการเสี่ยงทาย สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 ท่องโชคลาภมาให้บรรดาคณะ FC ผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน ได้หูไปพร้อมๆกันทั้งประเทศสาธุครับ
สาธ
สาธุ
สาธ
ุสาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะครับ FC อ่ะลงมาแล้ว
ได้แล้วนะครับ
มาน้องแก้ม
น้องแก้ม
ไปเอาสีมาใส่ดีกว่ามันจังชัดเนาะ
น้ำขาวน้ำกัน
หาผามามนทการ
ถาดสีก็ได้ค่ะ
เอาผ่าคนสุรินทร์ทีวีนี่บ่
ผ่าเข้ามานี่นะ
ในแล้วจังศักดิ์สิทธิ์ดิ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์เลยนี่เมียตำไห่
ขาดกระโบ
เมียตำ
ปู่ confirm ว่ายังไง53ก็ต้องมานะคะ
คนละที่แต่ว่าน่าจะเดียวกัน
ขอบคุณยู
ครับ
นะครับแนวทางที่ทิพย์สถานปู่เทพเผื่อให้พี่น้องที่อยู่ต่างภาคต่างแดน
ครับ
ได้รู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันครับ
ครับตอนนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กล่องแล้ว
น้ำออกมาไกลๆก่อน
บ่แม่นสิได้6โตซะบ่
บ่ให้เพิ่นนับอยู่หั่นเอาปากกาวงก็ได้
ได้
ครับ
เอาเด้อ
มันออกไกลๆก่อน
อันนี้เป็นเลขเสียงทายเนาะ เลขเสียงทายหาง
แม่นๆเลยล่ะครับมา
มังกร พันปีนะครับท่านผู้ชม
พี่น้องคือสิเพิ่งเคยเห็นเนาะเป็นคลิปแรก
อย่าหลุดตี
นะครับสำหรับพี่แอดทุกท่านนะครับได้มาถ่ายทำพิธีกรรมแปลกๆที่อีสานแดนใต้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนมากก็มีแต่เด็กกำข้าวสารเนาะค่ะ
ครับตัวนี้ใช้หางมังกรตักเลย
หางมังกร
เหมือนเรียกว่าหางพญานาคเหมือนหางมังกรนะครับตัก
ใจเย็นๆนะคะ
หางมังกรปู่เอามังกรมาตัดปิดข้าวสารเลยครับ
ลุ้นไปพร้อมกันนะคะทุกคน
ให้ได้เห็นน้ำกันโอเคนี่นะครับมังกรนี่เด้อนี่หางมังกรนี้นะครับ ที่ตักข้าวสาร
ท่องโชคลาภมาให้บรรดาคณะ FC ผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน ได้หูไปพร้อมๆกันทั้งประเทศสาธุครับ
สาธ
สาธุ
ุ
สาธ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุนะครับ
FC อ่ะลงมาแล้ว
ได้แล้วนะครับ
มาน้องแก้ม
น้องแก้ม
ไปเอาสีมาใส่ดีกว่ามันจังชัดเนาะ
น้ำขาวน้ำกัน
หาผามามนทการ
ถาดสีก็ได้ค่ะ
เอาผ่าคนสุรินทร์ทีวีนี่บ่
ผ่าเข้ามานี่นะ
ในแล้วจังศักดิ์สิทธิ์ดิ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์เลยนี่เมียตำไห่
ขาดกระบอก
แม่ตำ
ปู่ confirm ว่ายังไง53ก็ต้องมานะคะ
คนละที่แต่ว่าเลขตัวเดียวกัน
ขอบคุณยู
ครับ
นะครับ แนวทางที่ทิพย์สถานปู่เทพเผื่อให้พี่น้องที่อยู่ต่างภาคต่างแดน
ครับ
ได้รู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันครับ
ครับ ตอนนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ก้อนไป
น้ำออกมาไกลๆก่อน
บ่แม่นสิได้หกโตซั่นบ่
บ่ให้เพิ่นนับอยู่หั่นเอาปากกาวงก็ได้
ได้
ครับ
เอาด้วย
มันออกไกลๆก่อน
อันนี้เป็นเลขเสียงทายเนาะ เลขเสียงทายหาง
แม่นๆเลยล่ะครับนะ
มังกร พันปีนะครับท่านผู้ชม
พี่น้องคือสิเพิ่งเคยเห็นเนาะเป็นคลิปแรก
อย่าหลุดตี
นะครับสำหรับพี่แอดทุกท่านนะครับได้มาถ่ายทำพิธีกรรมแปลกๆที่อีสานแดนใต้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนมากก็มีแต่เด็กกำข้าวสารเนาะค่ะ
ครับตัวนี้ใช้หางมังกรตักเลย
หางมังกร
เหมือนเรียกว่าหางพญานาคเหมือนหางมังกรนะครับตัก
ใจเย็นๆนะคะ
หางมังกรปู่เอามังกรมาตัดปิดข้าวสารเลยครับ
ลุ้นไปพร้อมกันนะคะทุกคน
ให้ได้เห็นนำกันโอเคนี่นะครับมังกรนี้เด้อนี่หางมังกรนี้นะครับ ที่ตักข้าวสาร